สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูซี่โครงหมูทอดน้ำปลาโรยด้วยผักไชยาทอดกรอบครับ วันนี้เราจะนำซี่โครงมาทอดให้กรอบนะครับ แล้วก็ไปคลุกกับซอสน้ำปลาที่มีความหอมแล้วก็มีรสชาติหวานๆเค็มๆนะครับ สุดท้ายเราโรยด้วยผักไชยาทอดกรอบนะครับ จะคล้ายๆกับผักคะน้าทอดกรอบ แต่ผักไชยาเนี่ยจะไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวนะครับ กรอบแล้วก็อร่อย รับรองว่าเพื่อนๆจะต้องติดใจแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ อย่างแรกจะเป็นผักไชยาครับ วันนี้เราจะนำไปทอดให้กรอบแล้วก็มาโรยหน้านะครับ เพื่อความอร่อยครับ เราจะเลือกแต่ยอดอ่อนๆของผักไชยานะครับ ต่อไปเป็นซี่โครงหมู ห้าร้อย กรัม เราหั่นเป็นชิ้นนะครับ ต่อไปเป็นแป้งสำหรับทอดนะครับ เราใช้แป้งทอดกรอบ สี่ ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส หนึ่ง ช้อนชา แล้วก็เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับ ต่อไปเป็นซอสน้ำปลานะครับ เราใช้น้ำเปล่า สาม ช้อนโต๊ะ น้ำปลา สาม ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ หนึ่ง ช้อนโต๊ะครับ ขั้นแรกเรามาหมักซี่โครงก่อนนะครับ เราต้องการให้ซี่โครงเนี่ยมันมีรสชาติเค็มนิดๆนะครับ เราก็จะใส่ผงปรุงรสไปนะครับ แล้วก็เกลือครับ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ให้ส่วนผสมเนี่ยมันดูดซึมเข้าไปในให้ทั่วตัวซี่โครงเลยนะครับ จากนั้นเราก็คลุกด้วยแป้งทอดกรอบ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าครับ คลุกเคล้าให้แป้งเนี่ยมันเคลือบตัวซี่โครงเนี่ยให้ทั่วเลยนะครับ เราจะไม่คลุกหนานะครับ คลุกบางๆเพื่อให้ด้านนอกเนี่ยมันมีความกรอบเท่านั้นเองนะครับ แล้วเวลาทอดเนี่ยมันจะทำให้ซี่โครงของเราเนี่ยไม่อมน้ำมันด้วยครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำผักไชยานะครับ มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ จากนั้นเราวางซ้อนกันหนาๆนะครับ แล้วก็ม้วนเป็นวงกลม แล้วเราก็จะซอยเป็นเส้นแบบนี้ครับ เพื่อที่เวลาเราไปทอดเนี่ยมันก็จะกรอบนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำน้ำมันมาตั้งไฟให้ร้อนนะครับ กะว่าน้ำมันเนี่ยให้พอท่วมตัวซี่โครงนะครับ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็นำซี่โครงลงไปทอดได้เลยครับ เราจะใช้ไฟกลางๆนะครับ ทอดไปเรื่อยๆจนซี่โครงเนี่ยสุกแล้วก็เหลืองกรอบเลยครับ วิธีการคลุกแป้งแบบนี้นะครับ จะช่วยให้ซี่โครงของเราเนี่ยมันไม่อมน้ำมันนะครับ แล้วก็เวลาเราทอดเนี่ยมันก็จะไม่ติดกันและน้ำมันก็จะไม่เสียด้วยนะครับ นี่นะครับ ทอดไปเรื่อยๆจนซี่โครงเนี่ยเหลืองกรอบแบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราเบาเป็นไฟอ่อนนะครับ จากนั้นเราก็นำใบผักไชยาที่เราซอยเป็นเส้นๆเนี่ยลงไปทอดได้เลยครับ จากนั้นเราก็คนไปเรื่อยๆนะครับ ทอดไปเรื่อยๆจนใบไชยาเนี่ยสีมันใสขึ้นแล้วก็กรอบขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำซอสน้ำปลากันนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปตามด้วยน้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บครับ เราใช้ไฟอ่อนๆนะครับ จากนั้นเราก็ คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายครับ พอส่วนผสมทุกอย่างละลายดีแล้วนะครับ เราเร่งเป็นไฟกลางนะครับ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนซอสน้ำปลาเนี่ยมันงวดลงนะครับ แล้วมันก็เดือดฟูแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็นำซี่โครงหมูที่เราทอดกรอบแล้วลงไปคลุกได้เลยครับ ขั้นตอนนี้เราปิดไฟได้เลยนะครับ แล้วเราก็คลุกเคล้าซอสน้ำปลาเนี่ยให้มันเคลือบซี่โครงให้ทั่วเลยนะครับ พอเคลือบทั่วดีแล้วเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ นี่นะครับ ตักใส่จานเสิร์ฟแล้วเราก็จะโรยด้วยผักไชยาทอดกรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเพิ่มความกรอบความอร่อยนะครับ ตัวผักไชยานะครับ เวลาเราทอดออกมาแล้วเนี่ยมันจะไม่เหม็นเขียวเหมือนผักคะน้านะครับ สามารถใช้แทนผักคะน้าได้เลยนะครับ มีความกรอบแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ ใครที่ทำร้านอาหารนะครับ สามารถนำเมนูนี้ไปทำขายได้เลยนะครับ มันจะเพิ่มความอร่อยจากซี่โครงทอดธรรมดานะครับ ให้มันมีรสชาติหวานๆเค็มๆ แล้วก็มีความกรอบของผักไชยาทอดกรอบด้วยนะครับ ดูแล้วอลังการแล้วก็ดูเพิ่มมูลค่าได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ